การผจญภัยของทอม ซอว์เยอร์ เขียนโดย Mark Twain EP ที่ 9 สิ่งแรกที่ทอมได้รู้ในเช้าวันศุกร์เป็นข่าวที่ดีมาก ครอบครัวตุลาการแทชเชอร์กลับมาแล้ว เขาเห็นเบกกี้รวมกลุ่มอยู่กับเพื่อนร่วมโรงเรียน และแจ้งข่าวดีให้กับทุกคนได้ตื่นเต้นกันว่า วันรุ่งขึ้นแม่ของเจ้าลอนอนุญาตให้ไปปิกนิก และให้อยู่ได้นานตามใจชอบทั้งวันทีเดียว ก่อนพระอาทิตย์ตกวันนั้น คำเชื้อเชิญก็ถูกแจกจ่ายออกไป ทอมเฝ้าคอยให้ฮักมาส่งเสียงเหมียวอยู่ตลอดคืน เพราะอยากจะเอาขุมทรัพย์อวดเพื่อนฝูงในวันรุ่งขึ้น แต่ฮักก็เงียบหาย 10 โมงเช้าวันต่อมา เด็กๆไปรวมขบวนกันที่บ้านผู้พิพากษาแทชเชอร์ ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะออกเดินทางได้แล้ว ผู้ดูแลก็ได้แก่คุณครูสาวที่สอนศาสนาในวันอาทิตย์ 2-3 ท่าน มีการเช่าเรือข้ามฟากมาด้วยโดยเฉพาะลำหนึ่ง ไม่นานนัก กลุ่มเด็กๆซึ่งร่าเริงกันเต็มที่ก็ออกเดินกันไปตามถนนใหญ่ คุณนายแทชเชอร์สั่งลูกสาวของเธอเป็นคำสุดท้ายว่า ไม่ต้องรีบกลับนะจ๊ะลูก อยู่ให้เย็นเลย หรือถ้าค่ำนะ ลูกจะเลยค้างกับเพื่อนที่เขาอยู่ใกล้ๆท่าเรือเสียเลยก็ได้ ถ้าอย่างนั้นหนูจะค้างกับซูแซนฮาร์เปอร์ เบกกี้บอก ขณะที่รีบเดินเคียงกันไป ทอมว่า นี่ฉันจะบอกให้เธอฟัง คือแทนที่เราจะค้างบ้านมิสซิสฮาร์เปอร์ เราปีนขึ้นไปบนเขาไปค้างบ้านแม่ม่ายดักลาสดีกว่า แกทำเค้กอร่อยมาก แล้วแกคงดีใจที่ได้เราไปนอนเป็นเพื่อนแกด้วย แม่จะว่าไงบ้างก็ไม่รู้สิ เบกกี้ลังเล อย่างไรก็ดี ความเมตตาของแม่ม่ายดักลาส ประกอบกับคำเกลี้ยกล่อมของทอม ก็ทำให้เบกกี้ตกลงใจว่าจะไม่เล่ารายการใหม่นี้ให้ใครฟังเลย ครั้นแล้วทอมก็เกิดนึกขึ้นมาได้ จะทำยังไงถ้าฮักเกิดมาเหมียวเข้าในคืนวันนี้ แต่ก็ทีเมื่อคืนยังไม่เหมียว เรื่องอะไรต้องดันมาเหมียวเอาวันนี้ด้วยเล่า เขาตัดสินใจห้ามตัวเอง ไม่ให้คิดถึงเรื่องขุมทรัพย์เสียวันหนึ่ง ใต้หมู่บ้านลงไป3 ไมล์ เรือข้ามฟากจัดแจงก็เทียบท่า และผูกหัวเรือเข้าที่หุบเขาเล็กๆ ซึ่งปกคลุมไปด้วยป่าละเมาะแห่งหนึ่ง เด็กๆกลูกันขึ้นบก มีการเล่นเกมต่างๆ ไม่ช้าไม่นาน ทั้งป่าเขาก็ก้องกังวานไปด้วยเสียงตะโกน เสียงหัวเราะ อะไรที่เอาใส่ตะกร้ามากินกัน ก็กินกันจนหมดสิ้น หลังจากที่นั่งพักคุยกันตามใต้ต้นไม้อยู่ครู่หนึ่งแล้ว ใครคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นว่า เข้าถ้ำกันหรือยังล่ะ ทุกคนพร้อมใจจะเข้ากันทั้งนั้น มีการแจกเทียนไขกันไปจนทั่ว แล้วก็รีบปีนป่ายข้างเขา ประตูเทอะทะ ปากถ้ำเปิดอ้ากว้างเต็มที่ ข้างในเป็นถ้ำเล็กๆเย็นเฉียบเหมือนตู้เก็บน้ำแข็ง กำแพงเป็นหินปูนแข็งที่ธรรมชาติสร้างขึ้น เด็กๆพากันจุดเทียนไขของตน เดินต่ำลงไปตามช่องทางใหญ่ และกว้างประมาณ8หรือ10ฟุต แสงเทียนเผยให้เห็นเพดานถ้ำรูปโค้งได้ลางๆ ทุกๆระยะ 2-3 ก้าวก็จะมีช่องทางแคบๆแยกออกไปทั้งซ้ายและขวา เพราะถ้ำแห่งนี้มีอุโมงค์คดเคี้ยวมากมาย ไม่มีใครรู้ว่าแต่ละอุโมงค์นั้นจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน แม้แต่พวกคนหนุ่มในหมู่บ้านก็รู้จักเพียงไม่กี่อุโมงค์เท่านั้น โดยมากที่ไปเที่ยวกันก็จะเลือกเที่ยวแต่เฉพาะอุโมงค์ที่มีผู้รู้จัก เด็กทั้งหมดเกาะกลุ่มตามกันไปได้ราว3 ใน 4 ไมล์ ต่อจากนั้นก็เริ่มแยกย้ายเข้าไปตามอุโมงค์เพื่อเล่นซ่อนหากัน และสนุกสนานตื่นเต้นมาก เมื่อมาพบกันอีกโดยบังเอิญ ในที่สุดก็ค่อยๆทยอยกลับกันมาทีละคนสองคน หลังจากเหน็ดเหนื่อยเนื้อตัวเปื้อนดินเหนียว มีรอยหยดเทียนตั้งแต่หัวจรดเท้า หลังจากสนุกสนานกันเต็มที่แล้ว ก็ต้องแปลกใจมากที่พบว่าพระอาทิตย์ลับดวงลงไปแล้ว ระฆังเรียกรวมกลุ่มดังขึ้นตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้ว พอเรือถูกผลักออกจากท่า ไม่มีใครเดือดร้อนเรื่องจะกลับถึงบ้านมืดค่ำอีกแล้วนอกจากกัปตัน ฮักจับตาดูเรือบรรทุกนักเรียนมีแสงไฟวอมแวมแล่นผ่านไป ไม่ได้ยินเสียงอะไรนอกจากเรือลำนั้นเลย เพราะเด็กๆพากันหมดแรงแล้ว คืนนี้เต็มไปด้วยเมฆมืด5 ทุ่ม ไฟโรงแรมก็ถูกดับลงทีละดวงสองดวงจนหมด ฮักเขาอยู่เป็นนานด้วยความเบื่อหน่าย แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาจึงเลิกแล้วไปนอนเสีย แล้วเสียงหนึ่งก็ดังแว่วเข้าหู เขาเผ่นเข้าแอบช่องประตูทันที อึดใจต่อมาชายสองคนก็เดินเฉียดผ่านไป คนหนึ่งดูเหมือนจะมีอะไรหนีบอยู่ใต้แขน ต้องเป็นหีบสมบัติแน่ๆ ถ้าเช่นนั้นมันก็ต้องกำลังจะย้ายที่ซ่อนนะสิ จะไปเรียกทอมเดี๋ยวนี้ดีไหม ไม่ได้ ถ้าทำเช่นนั้นก็โง่เต็มทีละ เพราะชายสองคนนั้นก็จะคลาดสายตาไปเสียก่อน ทีนี้ก็ไม่มีวันเจอได้อีกละ เขาจะต้องสะกดรอยตามชายสองคนนั้นไป ชายทั้งสองเดินไปตามถนน มุ่งไปสู่แม่น้ำอยู่ระยะสั้นๆ แล้วเลี้ยวไปทางซ้ายเมื่อถึงทางแยก เดินตรงไปจนกระทั่งถึงทางแยกขึ้นเขาคาร์ดิฟ เจ้าสองคนนั้นก็แยกไปตามทางขึ้นเขาได้ครึ่งทาง ผ่านบ้านชายชาวเวลผู้เฒ่า ชื่อมิสเตอร์โจน มันก็ยังไม่หยุด เดินฝ่าพุ่มไม้สูงขึ้นไปอีก ตอนนี้หากรีบจ้ำตามเป็นการใหญ่ แต่จะให้ชายทั้งสองเห็นเขาก็ไม่ได้ ดังนั้นบางระยะเขาจึงต้องชะลอฝีเท้าลงบ้าง ถ้าคิดว่ากำลังจะใกล้เข้าคนข้างหน้ามากเกินไป ฮักหยุดเงี่ยหูฟัง แทบกระโดดโยงไม่ได้ยินชายคนหนึ่งกระแอมขึ้นห่างจากเขาออกไปไม่ถึง4 ฟุต หัวใจของฮักตกลงไปอยู่ที่ตะตุ่ม เขารู้แล้วว่าเขากำลังอยู่ที่ไหน ที่ตรงนี้ห่างจากรั้วบ้านแม่ไม้ดักกลาสไม่ถึงก้าว เสียงพูดดังขึ้นเบาๆเป็นเสียงของไอ้โจหนังแดง และยำแท้ๆบางทีหล่อนอาจกำลังจะมีแขกละมั้ง ดึกป่านนี้แล้วยังไม่ดับไฟนอนอีก นั่นสิอาจจะมีใครมาเยี่ยมหล่อน เราล้มแผนการเสียดีกว่า เสียงชายแปลกหน้าที่เจอในบ้านผีสิงเอ่ยขึ้นมา ล้มเลิกจ้ะ ทั้งที่ฉันกำลังจะออกไปจากเมืองนี้น่ะเหรอ ไม่มีวันซะละ ฉันจะบอกกับแกอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ฉันไม่ได้ต้องการเงินของเธอ แต่ผัวของเธอเป็นคนตัดสินให้จำคุกฉันในฐานะคนจรจัด และนั่นยังไม่ได้หนึ่งในล้านหรอก มันยังสั่งให้โบยฉันอีก โบยฉันยังกะทาสต่อหน้าคนทั้งเมือง มันตายแล้ว มันรอดเงื้อมือฉันไปได้ แต่นางเมียมันจะต้องใช้กรรมนี้แทน โอ้ อย่าฆ่าหล่อนเลยแกอย่าฆ่าหล่อนเลยนะ ฆ่าใครพูดถึงเรื่องฆ่า เวลาแกจะแข่แขนผู้หญิงสวยๆนะก็ไม่ต้องฆ่าหล่อนหรอก อย่าทีเดียว เล่นงานหน้าของหล่อนสิ กรีดเสียด้วยมีดยังไงเล่า คุณพระช่วย นั่นมัน ไม่ต้องมาออกความเห็นเลยเพื่อน แกต้องช่วยฉัน ถ้าแกลังเลฉันจะฆ่าแกเสีย ฆ่าหล่อน ต่อจากนั้นก็จะไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือของใคร ตามใจ ถ้างั้นเรารีบลงมือกัน เร็วเท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้น เดี๋ยวนี้นะเหรอ ทั้งที่มีคนอยู่ที่นั่นนะ อย่าเลย เราคอยให้ไฟดับเสียก่อน ไม่ต้องรีบร้อนหรอก ฮักค่อยๆกระถดถอยออกมาทีละน้อยทีละน้อย จนกระทั่งเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงออกวิ่งตื้อราวกับลมพัด ลงไปตามถนนไหล่เขาจนกระทั่งถึงบ้านชายชราชาวเวลคนนั้น เขาทุบประตูดังสนั่นจนศีรษะของชายชรากับลูกๆผู้ชายของแกโผล่พ้นหน้าต่างออกมา ขอผมเข้าไปหน่อยมิสเตอร์โจน เร็วเข้านี่ฮักเคิลเบอรี่ฟินนะผมจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลย ไปเปิดประตูให้มันเข้ามาสิลูก จะได้รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรกัน โปรดอย่าบอกใครว่ารู้เรื่องมาจากผมนะคะ ฮักเอ่ยเป็นคำแรกที่ก้าวเข้าไปในบ้านได้ อย่าบอกใครเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นผมต้องถูกฆ่าแน่ๆแต่ว่าแม่ม่ายคนนั้นแกเป็นเพื่อนที่ดีของผม แกเคยเมตตาผมในบางครั้ง ผมก็เลยอยากจะมาบอก เด็กคนนี้ต้องมีเรื่องสำคัญมาบอกเราแน่ๆไม่เช่นนั้นก็ไม่มีท่าทางเช่นนี้หรอก ชายชราว่า พูดออกมาเถอะฮัก ลุงสัญญาว่าจะไม่มีใครพูดถึงเจ้าเลย ฮักรีบเล่าเรื่องที่เขาแอบได้ยินมาให้มิสเตอร์โจนกับลูกๆของเขาฟัง 2-3 นาทีต่อมาพ่อเฒ่ากับพวกลูกชายของแกก็คว้าอาวุธครบมือ ปีนป่ายขึ้นเขา ด้อมด้อมตรงไปที่รั้วบ้านของแม่ม่ายดักกลาส ฮักซุกอยู่หลังหินก้อนใหญ่ด้วยความหวาดกลัว เงี่ยหูฟังด้วยหัวใจสั่นระทึก ทันใดนั้นเอง เสียงปืนก็ลั่นขึ้นหลายนัด เสียงร้องดังลั่นขึ้นครั้งหนึ่ง หากไม่อยู่รอเพื่อฟังรายละเอียดอะไรอีกแล้วเขาถลาลงจากเขา เร็วเท่าที่ขาทั้งสองจะพาตัวเขาออกไปจากที่นั่นได้